มได้ครับผมนะ นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับทุกกำลังใจและมาเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยด้วยนะครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ก็ทำเมื่อกี้ก็ชมคลิปตามไปแล้วครับนี่ก็ ชมคลิปกินมั่งนะครับคลิปกินเนาะ อืม ครับ อร่อยครับอร่อย อืม นี่แตงครับ แตงผม นี่ครับ ต้องหั่นกินทั้งลูกครับ กัดกินไปเลยครับ ต้องหั่นเนาะ ก็ ไก่ทอดไข่นุ้ยครับ สวยๆงามๆเลยครับไข่นุ้ยทอด เหลืองอร่ามน่ากินมากครับ อืม ผัก ไก่ทอดนะครับ เหลืองอร่อยเลย อืม กินน่าอร่อยครับ อืม ไก่นะครับ นะ แคบหมู อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย อืม อืม แกง ใหญ่ครับใหญ่เลย เราอย่าเอาครับเราต้องกัด กัดข้างๆกินนะครับมันกัดอย่างนี้ เราต้องกัดข้างๆนะครับเรา เรากัดตรงกลางไม่ได้ครับกัดทีเดียวไม่ได้เออ ไม่ไหวแตงมันลูกใหญ่แล้วผมต้องอ้าปากใหญ่เกินไปครับไม่ไหวครับ แตงมันลูกใหญ่เนาะเราก็ต้องกัดข้างๆกินนะครับผม อ้าปากใหญ่เกินไปไม่ได้ครับ น่องไก่ครับ กินอย่างนี้ครับฉันต้องอยู่คนเดียวนะทำคนเดียวกินคนเดียวอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมากมายครับ อืม อืม อร่อย อืมครับ แล้วก็ อืม อร่อยครับอร่อยเลย กินไปไปไป แป้ง อืม ต้องท้าพิสูจน์ครับกัดข้างๆเรานะครับ ห้ามกัดแบบกลางๆนะครับกัดกลางๆไม่ได้ครับแต่มันใหญ่ลูกใหญ่เกินจริงด้วย ลูกมันใหญ่จริงๆครับเราต้องกิน อย่างนี้ครับเราต้องกินข้างๆนะครับ เราต้องกัดกินทีละนิดเนาะเราไปกัด ทีเดียวไม่ได้ครับผมว่ามัน มันใหญ่ครับผมมันใหญ่ เพราะว่า เป็นผู้ชายเราต้องกินแบบ กัดที่ข้างๆนะผมนะ แต่ว่าแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ไม่แน่ครับคุณผู้หญิงเขากินแบบ เขากัดทีเดียวเลยครับเออเขาเขา เขากัดแบบตรงกลางเลยเนาะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนาะไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายเขาต้องกินแบบ แบบข้างๆนะผม อืม เราพูดเล่นพูดหยอกไปงั้นนะครับ แต่กินให้อร่อยนะครับ ไปทำกินเองได้นะไปทำเองได้เนาะ ไม่ เราชอบกินอาหารแบบนี้เราก็ทำกินแบบนี้นะครับ ทอดไก่เลยทอดไก่เหลืองๆอร่อยๆนะบัว แต่นุ้ยทำแบบนี้นะครับผม หมักไก่ไข่นุ้ยก็ไม่ต้องหมักอะไรมากครับผมเพราะว่าเรากินกับส้มตำอยู่แล้วเราก็ทำแค่ ใส่เกลือใส่รสดีแค่นั้นพอครับไม่ต้องไปหมักอะไรเยอะนะผม ใส่เกลือกับรสดีเนาะ แค่นั้นพอครับอร่อยแน่นอนรับรองว่าอร่อยแล้วมากินกับส้มตำนี้จะพอดีเลยนะ เดี๋ยวเรามากินกับส้มตำนี้รสชาติก็จะพอดีเลยผม อืม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยนะครับ แตง อืมเอาต้องกัดข้างๆอย่างนี้ครับเพราะมันใหญ่ครับมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่อืม มันใหญ่ไม่ว่าก็ยาวด้วยนะแตงนี้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจไข่นุ้ยด้วยนะครับขอบคุณนะครับไข่นุ้ยขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ฝาก กดไลค์กดใจกดติดตามให้ไข่นุ้ยด้วยนะครับขอบคุณครับ